Hollywood Game Night Thailand ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ New Honda Scoopy i Blue น้ำผสมวิตามินกลิ่นผลไม้ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์สูตรเข้มข้น
มาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand ของเรานะครับแข่งขันด้วยคนทางบ้าน2ท่านนี้เงินรางวัลรอแล้วไม่รู้ว่าใครจะได้ไปนะฮะหวังว่าจะได้ไป 100,000 บาท แหมคุณผู้ชมสาย inbox เข้ามาสดๆร้อนๆเดี๋ยวนี้เลยนะครับว่าอยากจะแบบว่ามันสมองล้วนๆได้เลยครับตอนนี้ตามมาเต็มๆแล้วนะครับเขาตามเสนอเรียกว่าใกล้จะเสมอกันแล้ว
ครับผม
23-26 ครับทางนี้หวั่นไหวไหมเอ่ย
เราไม่มีความหวั่นไหวเลย
หรือเกมนี้จะปล่อยเขาแซงดี
ไม่มีเลย
อะไรนะ
เกมนี้ปล่อยเขาแซงดีไหม
ให้เขาแซงได้นะเพราะเดี๋ยวเกมหน้าเราก็เล่น
พี่กลัวมันสมองของผมไหมครับ
ขอคำหนึ่งนิยามคำหนึ่ง
โอ้โหพูดไปแล้วสมองทำไมจำไม่ได้
สมอง
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ทีมนี้มีสมองแล้วเขาได้เปรียบเขาจะได้นั่งดูคุณเล่นก่อน เพราะว่าอะไรครับ
คุณนำ
คะแนนคุณนำอยู่
อ๋อ ทำ
เขา
ไมเราได้เล่นก่อนทุกเกมเลยอะครับ
เพราะว่าเขามีสมอง
แต่เขาไม่มีคะแนน
แต่มันยัง ไม่ได้คะแนน เดี๋ยวจะมาละเดี๋ยวคอยดูนะฮะเกมต่อไปตอบมาเป็นตาบ วิธีการเล่นง่ายๆหัวหน้าทีมอยู่ตรงนู้น มองเห็นจอตรงนี้
ครับ
จอตรงนี้จะมีคำขึ้นมาคุณซุปตา3คนยืนตรงนี้ลำดับไหนก็ได้คุณยืนคุณมองไม่เห็นเขาจะใบ้ให้คุณคุณตอบ มันจะอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันอย่างเช่นพยัญชนะกอไก่ก็กอไก่หมดเลย
อ๋อ
นะครับผมคุณตอบมาเสร็จเรียบร้อยสมมติว่า เอกเก้ไก่ถูกต้อง เอาไก่ใส่ในอะไร
สมอง
สมอง กลง กลงคุณก็ตอบกลงเสร็จเรียบร้อยคุณต้องตอบว่าไก่กลงแล้วก็ย้ำคำตอบเพื่อนๆเรื่อยๆวนกันไปวนกันไปเบสิกเลยเนี่ย3รอบทุกคนที่มาที่นี่ได้3รอบ
โอเค
โอ้
แต่ทางนี้คุณผู้ชม
สบาย 8 รอบสบาย
8รอบแน่ๆ
สบาย
คอยดูปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นมาทางนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม
ครับ
เราเริ่มกันเลยไหม
เริ่มครับเริ่ม
อ่ะเพราะอย่างนั้นเข้าที่ครับเชิญ
มา
คุณครูช่วยจำ
คุณครูใบ้เลยนะ พวกคุณ จะได้คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะชอช้าง
เออ
ช้างชอช้างทั้งนั้นพร้อมเตรียมตัว เริ่ม
แป้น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 
ช้าง
ช้าง อันต่อไป
เดินไปแล้วแบบคน
ชน
ชน
ช้างชน
ช้างชน
แกว่งแกว่งอะไรนะเด็กนั่งแล้วแกว่ง
กระเช้า ชิงช้า
ชิงช้า
ช้างชนชิงช้า
ช้างชนชิงช้าแล้วครับ
เย่
ชนะ
พูดได้พูดได้
พูดเชียร์
เชียร์
ช้างชนชิงช้าเชียร์
ไอที่เป็นผู้ชายที่อย่างเงี้ย
ชลา
ไม่แล้วท้อง
ชูชก
ตัวโต
ช้างชนชิงช้าเชียร์ชูชก
โอ้โหเร็วเร็วไปเร็วกว่านี้
แบบตกใจค่ะ
ช็อก
ช็อกช็อกไหน ช็อกสะกดไม่เหมือนอันนี้นะ
อ่ะไฟฟ้า
ช็อต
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 ช้างชนชิงช้าเชียร์ชูชกช็อต
ที่แบบเป็นเครื่องดื่มใช่ไหมที่มีโรตีอะโรตีกับคู่กับอะไร
ชาชัก ช้างชนชิงช้าเชียร์ชูชกช็อตชาชัก
ผลไม้ใส่อะไรที่เป็นสาร
ฉลอม ช้างชนชิงช้าเชียร์ชูชกช็อก ฉลอม เอ้ยช้างชนชิงช้าเชียร์ชูชกช็อต
เมื่อกี้อะไรวะ
อะไร
ฉลอง
ไม่ใช่
ชาชัก ฉลอม โอ้ย
วัดอะไรวัดอะไร ที่เต้นเต้นอะวัด
ที่ประจรช้างชนชิงช้าเชียร์ ชูชกช็อต ฉลอมชาชัก
ไม่ใช่ครับกลับกันครับเอาใหม่
ชาชักฉลอมช้างชนชิงช้าเชียร์ ชูชกช็อต ชาชัก ฉลอม
ห้ามช่วย
ฉลอม ที่ประจร
เร็ว
มาที่ อะไรอ่ะ
ว้าว
ช้างชนชิง ช้างชน
หมด
เราได้หรือไม่ได้อยู่กับเขาแล้วนะ
แล้วปิน
นี่พอได้แล้วเขาก็
ผมชอบมากเลย ว้าว
ชัก
แล้วลมมันมาด้านข้างมากพอจะเริ่มชักว่าวเริ่มตรงนี้ก่อน แล้วลืมไปว่าอ๋อขึ้นแล้ว <laughs> เพื่อบท ปินเธอเป็นครูสอนเธอเริ่มชักตรงนี้เลย
ไม่ได้แล้วพอเราได้คำแล้วนะเราพูดจบแล้วทำไมอาจารย์ไม่ใบ้ต่อหนูไม่เข้าใจ
เพราะว่ามันค้างช็อตไงแต่กี้พอบอกว่าเฮ้ยตกใจเป็นช็อกเนี่ยสะกดไม่เหมือนกันเลยต้องให้ใบให้ได้ว่าช็อตคือไฟฟ้าช็อตนะฮะคุณได้ไปทั้งหมด9คำ
Yeah.
คูณ2เท่ากับ18บวกกับ26นะครับนำไปแล้ว44ต่อ23ครับ
ผมรู้สึกว่าผมผิดหวังในทีมนี้มากเลย
ทำไมอ่ะ
ผมคิดว่าเขาจะได้เยอะกว่านี้
คิดว่าอย่างนั้น
ใช่
เขาไม่กล้าเพราะว่าเขารู้ว่าคุณจะแซงเขา เขา
ไม่ใช่กลัวตามไม่ทัน
กลัวตามไม่ทัน
กลัวไปไกลมากเลยเดี๋ยวพวกคุณดูไม่ดีว่าแบบเอ้ยอะไร
ไม่กลัวสมองของผมเหรอครับ
ดู สมองคุณดูครับ แค่กะโหลกของเขาเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าสมองเขาใหญ่ขนาดไหนสมองนี่ลงมาถึงคางเลยนะ ลงมาถึงคางลงมาที่กระเดือก
รอยหยักนี่แบบ
เนี่ยรอยหยักที่เห็นอยู่นี่
อันนั้นไม่ใช่รอยหยักแถวนี้รอยย่นครับ
อ๋อรอยย่นโอเคพี่เข้าใจผิดเองพวกคุณพร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่ะเข้าประจำที่ครับแล้วแต่เลยใบ้กันให้เร็วครับแซงให้ได้เหยียบตรงนี้เลยครับ เหยียบเลยครับ พร้อมนะ
ครับ
พวกคุณจะต้องเล่นคำที่มีพยัญชนะขึ้นต้นด้วยกอไก่
โอ้ง่าย
พร้อม เริ่ม
กัดขันทำอะไร
เกา
เกาโอเค
นี่
กล้ามเกากล้าม
เกากล้าม
นี่แบตเตอรี่ไถผม
โกน
โอเค
โอ้โหมันสมองสุดยอด
เกากล้าม โกน
รอบแรกก็ช้าไปแล้ว
ส่อง
กระจก
กระจกถูกต้อง
เกา กล้ามโกน กระจก
ต่อไป
ชุดจีนเขาเรียกอะไร
กี่เพ้า
โอเค
กี่เพ้า
เกากล้าม โกนกระจกกี่เพ้า
เอาไว้ติดผมอ่ะของผู้หญิงเครื่องประดับโอเค
กิฟ
เกาก้ามโกนกระจกกี่เพ้ากิ๊บ
เอ
กาบ เกาก้ามโกนกระจกกี่เพ้า กิ๊บ
กิ๊บ
กาบ
เร็วเร็วเร็ว
มะพร้าวอ่ะขันเราเป็นอะไร
กาก
ไม่ใช่ มีหัวอะไรหัวอะไรหางสีขาวๆข้นๆโอเค
กะทิ
อะไร
กะทิ
กะทิ
เกา ก้ามโกนกระจกกี่เพ้ากิ๊บ กราบ กะทิ
ต่อ
นี่ตำรวจไป ล็อกผู้ร้ายอ่ะ
กำไร
ไม่ใช่ล็อกผู้ร้ายนั่นแหละใจอะไร
กุญแจมือเอ้า
เกา ก้าม
นี่สมอง
โกน กระจก กี่เผา
ความ
กิ๊บ อะไรวะ กาบ กะทิ อะไรนะเมื่อกี้กุญแจมือ
กุญแจมือเร็วเร็วใส่ได้
โอ้ยไม่ชอบเลยอ่ะ
เกียร์
เกียร์
เกา ก้ามโกนกระจกกี่เพ้า
นี่หัว
กิ๊บ อะไรวะ
นี่
กาบ กะทิ
ไม่ชอบ
กุญแจมือ
ไม่ชอบ
เกลียด
เร็ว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 
ลอยอะไรวันลอยอะไร
กระทง
โอเค
เก้าก้ามกล
หมดเวลา
18 คำ
ฮะ
ไม่น่าเชื่อนะเวลาตำรวจเขาไปจับผู้ร้ายเขาใส่กำไลด้วยนะ
เฮ้ยคุณกำไร EM นี่มันสมองผม
โอ้เดี๋ยวเทคโนโลยีแล้วพี่
ตำรวจกลัวขาดทุน
ติด ก็ยังไม่ทัน
นะ
มะพร้าวคั้นอะไรกาก
คุณผู้ชมครับถ้าคุณจะทำขนมที่บ้านอย่าลืมนะครับเอามะพร้าวมาขูดให้เรียบร้อย
ใส่กากไปด้วย เพื่อเราจะได้
แล้วคุณจะได้กากไปทำอย่างอื่นเยอะแยะ
และเอากะทิทิ้งไป
กะทิทิ้งไปเอากากเก็บไว้ฮะเอาล่ะเขาได้9คุณได้10คำ10คูณ2เท่ากับ20บวกต่อ23ตามอยู่43ต่อ44เท่านั้น ต้องตัดสินกันแล้วครับกับเกมนี้ ดนตรีคือสิ่งที่เราจะใช้ตัดสินนั่นคือ e-melody ดูซิว่าใครจะได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวนะคร
เยั
บ
้
โอ้ยเกมนี้ สนุกมากอ่ะแบบว่ามันต้องใช้ความจำอ่ะแล้วบางทีเขาจำแล้วเขาจำพลาดเราสาทายอย่างเช่นมะพร้าวจันจิตว่ากาก <laughs> อันที่จริงมันก็คือคำว่ากะทิ เกมนี้ทำให้เราตีตื้นขึ้นมาเหลือระยะห่างแค่แต้มเดียวเท่านั้นเชื่อว่าเกมหน้าชนะเขาแน่นอนและเราก็นำเขาติดตามดูครับ